สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูชื่อครูฟ้านะคะ วันนี้นักเรียนเป็นยังไงบ้างคะสบายดีกันไหมเอ่ย
สบายดีค่ะ
สบายดีได้กินข้าวหรือยังคะวันนี้
ยังเลยค่ะ
อะไรนะคะ
ยัง
ใช่ไหมแล้วนักเรียนพร้อมหรือยังคะที่จะมาสนุกกับบทเรียนในวันนี้
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมช่วยยกมือให้ครูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะเอามือลงค่ะ ก่อนที่พวกเราจะมาเข้าเนื้อหานะคะ ครูจะให้ครูนีกับครูฟานะคะ มาทำสาธิตก่อนนะคะ เพื่อจะให้พวกเราไม่ง่วงนอนในคาบเรียนนะโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคถ้างั้นก็เชิญครูนิ่มกับครูฟาค่ะ โอเคนะคะนักเรียนก็ดูจากตัวอย่างของครูทั้งสองนะคะว่าครูจะทำตัวอย่างแบบไหน แล้วก็ครูฟ้าก็จะร้องเพลงตามนะคะ โอเคพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะหนึ่งสองสามสวัสดี สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี พบกัน สวัสดีเข้าใจไหมคะ ขออีกรอบโอเคได้ค่ะ ถ้างั้นครูจะร้องเพลงอีกรอบนะคะหนึ่งสองสามสวัสดี สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี พบกัน สวัสดี โอเคทำได้หรือยังคะโอเคค่ะ ถ้างั้นขอเชิญครูไปนั่งก่อนค่ะแล้วก็ครูจะให้นักเรียนทุกคนยืนขึ้นค่ะ เรียนหันหน้าเข้าหากันนะคะ แล้วก็ทำท่าเหมือนที่ครูทำเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็ จะร้องเพลง โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
ถ้านักเรียนคนไหนที่ร้องเพลงได้ก็สามารถร้องเพลงตามครูได้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี พบกัน สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี พบกัน สวัสดี โอ้ ครูรู้สึกว่าเบสิกเกินไปใช่ไหม เบสิกไหมคะ
เบสิกอยู่นิดนึงค่ะ
ถ้างั้นนะคะ ครูจะ up level เร็วกว่านี้ ครูจะร้องเพลงให้เร็วกว่านี้ แล้วก็ร่างกายของหนูเนี่ยต้องทันกับเพลง เนื้อเพลงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี พบกัน สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี พบกัน สวัสดี โอเคค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เชิญนั่งค่ะนักเรียน ครูเห็นความตั้งใจของนักเรียนมาก จากเมื่อกี้ที่เล่นกิจกรรมกับครู แล้วก็นักเรียนพร้อมหรือยังคะที่จะเข้าเนื้อหาบทเรียน
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหม ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ครูจะยกต่อให้กับครูมีนกันค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องการแนะนำตัวเองค่ะ ในภาษามลายูเราจะเรียกว่า Perkenalkan diri saya. นักเรียนอ่านตามครูนะคะ Perkenalkan diri saya.
Perkenalkan diri saya.
อีกครั้งค่ะ
Perkenalkan diri saya.
ค่ะ โอเคค่ะ ทำไมการแนะนำตัวถึงสำคัญคะนักเรียน
หนูขอตอบค่ะครูมีน
ตอบค่ะ
การแนะนำตัวเองสำคัญเพราะว่าเพื่อให้ผู้อื่นเนี่ยได้รู้จักเราค่ะ
ใช่เลยค่ะ เพราะว่าการที่เรารู้จักคนใหม่ๆ เราจำเป็นต้องแนะนำตัวเองนะคะ เพราะว่าเพื่อให้คนอื่นรู้จักเรามากขึ้นค่ะ เดี๋ยวครูมีตัวอย่างวิธีการแนะนำตัวเองในภาษามลายูนะคะ รอบแรกก็คือคุณครูจะอ่านก่อนแล้วก็นักเรียนอ่านตามครูนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม Nama saya Aminah Mak Ming.
Nama saya Aminah Mak Ming.
Saya tinggal di wilayah Narathiwat.
Saya tinggal di wilayah Narathiwat.
Saya berumur 10 tahun.
Saya berumur 10 tahun.
Saya ada dua orang beradik.
Saya ada dua orang beradik.
Saya belajar di sekolah Yala.
Saya belajar di sekolah Yala.
Hobi saya adalah membaca buku.
Hobi saya adalah membaca buku.
โอเคค่ะ รอบที่สองนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนอ่าน อ่านดังฟังชัดนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม
Nama saya Aminah Mak Ming. Saya tinggal di wilayah Narathiwat. Saya berumur 10 tahun. Saya ada dua orang beradik. Saya belajar di sekolah Yala. Hobi saya adalah membaca buku.
ปรบมือให้กับตัวเองค่ะ เก่งมากๆ ค่ะ จากตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายประโยคแต่ละประโยคนะคะ โอเคค่ะ ประโยคแรก Nama saya Aminah Mak Ming. ฉันชื่ออามีนะห์ มะมิง ประโยคนี้ก็คือใช้บอกชื่อของเราค่ะ ประโยคถัดไปค่ะ ประโยคที่สอง Saya tinggal di wilayah Narathiwat. ฉันอาศัยอยู่ที่นราธิวาส ประโยคนี้ก็คือประโยคบอกว่าเราอาศัยอยู่ที่ไหน ถัดไปนะคะ ประโยคที่สาม Saya berumur 10 tahun. ฉันอายุ 10 ปี ประโยคนี้ใช้บอกอายุของเราค่ะ ถัดไปนะคะ ประโยคที่สี่ Saya ada dua orang beradik. ฉันมีพี่น้องสองคน ประโยคนี้ก็คือบอกจำนวนพี่น้องของเราว่ามีกี่คนค่ะ ประโยคถัดไปนะคะ ประโยคที่ห้านะคะ Saya belajar di sekolah Yala. ฉันเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านยะลา ประโยคนี้ก็คือใช้บอกสถานที่ที่เราเรียนอยู่ค่ะ แล้วก็ประโยคสุดท้ายนะคะ ประโยคที่หก Hobi saya adalah membaca buku. งานอดิเรกของฉันคือการอ่านหนังสือ อันนี้นะคะ ใช้ประโยคบอกว่างานอดิเรกของเราคืออะไร นักเรียนนะคะ ดูนะคะ Hobi คืออะไรคะ Hobi ภาษามลายู Hobi แปลว่าอะไรคะ
Masa luang. Masa lapang.
ในภาษาไทยเขาเรียกว่า hobi ก็คืองานอดิเรกค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งไมค์ให้กับครูยูนะคะ
ต่อไปนะคะมาเจอกับครูยูนะคะ ครูยูมีใบงานให้นักเรียนทำกันนะคะเมื่อกี้ครูเห็นนักเรียนตั้งใจฟังแล้วก็อ่านประโยคได้คล่องกันแล้วนะคะ คราวนี้ครูจะให้ครูพี่นีนเนี่ยแจกใบงานให้นักเรียนค่ะ ใบงานนี้เป็นใบงานเติมประโยคให้ในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ครูจะอ่านแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยเติมคำตอบลงไปในช่องว่าง โอเค พร้อมกันหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
เตรียมปากกาให้เรียบร้อย ใบงานนี้มีทั้งหมด 6 ประโยคหรือ 6 ข้อด้วยกันนะคะ ประโยคแรกค่ะ Nama saya แปลว่าฉันชื่อ นักเรียนลงชื่อของตัวเองได้เลยนะคะ Nama saya จุดจุดจุด เขียนชื่อของตัวเองได้เลยค่ะ
รู้เสร็จแล้วค่ะครู
ว้าว เก่งจังเลย โอเค ข้อต่อไปนะคะ Saya tinggal di จุดจุดจุด แปลว่าฉันอาศัยอยู่ที่ ฉันอาศัยอยู่ที่ไหนเอ่ย ต่อไปนะคะ Saya berumur จุดจุดจุด tahun ฉันอายุกี่ปีแล้ว ตอนนี้เรามีอายุกี่ปีแล้ว
9 ปี
9 ปี เขียนลงไปเลยค่ะ เสร็จกันแล้วใช่ไหมคะ ข้อต่อไป Saya ada จุดจุดจุด orang beradik ฉันมีพี่น้องกี่คนคะ มีพี่น้องกี่คน
ห้าคนค่ะ
ห้าคนเขียน
สามคนค่ะ
ห้าคนเขียนเลข 5 สามคนเขียนเลข 3 ค่ะ ต่อไปนะคะ Saya belajar di จุดจุดจุด ฉันเรียนอยู่ที่ เรียนอยู่ที่ไหน ตอนนี้เราเรียนอยู่ที่ไหนเอ่ย
Sekolah Yala หรือเปล่าคะครู
Sekolah ที่ไหนคะ
Sekolah Yala
ว้าว ถูกต้องค่ะ เขียนเลยค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ Hobi saya adalah จุดจุดจุด Hobi แปลว่าอะไรเอ่ย
งานอดิเรกค่ะ
เก่งมากๆ เลยค่ะ เขียนลงไปเลยงานอดิเรกของเรา
อาจารย์
Boleh.
คุณครูคะ เล่นแบดมินตันงานอดิเรกหรือเปล่าคะ
ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าการออกกำลังกายเป็นงานอดิเรกของเราเหมือนกัน ดื่มน้ำไหม
Senaman.
โอเค เสร็จกันทุกคนหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ คราวนี้ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยออกมาอ่านหน้าชั้นเรียน โอเคไหมคะ อ่านจากใบงานที่เราเขียนได้เลย มีใครอาสาจะออกคนแรกไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ออกมาเลยค่ะ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
เขินจังเลยค่ะครู Nama saya Khalati Abdullah. Saya tinggal di Narathiwat. Saya berumur 9 tahun. Saya ada lima orang beradik. Saya belajar di Sekolah Yala. Hobi saya adalah suka makan. Terima kasih.
โอเค คนต่อไปค่ะ ค่ะ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Nama saya Nurul Najwa Daud. Saya tinggal di Weng. Saya berumur 9 tahun. Saya ada tiga orang beradik. Saya belajar di Sekolah Yala. Hobi saya adalah main badminton.
โอเค คนสุดท้ายค่ะ คนสุดท้ายเชิญมาค่ะ อ่านให้ดังนะคะ
ค่ะ
Nama saya Hana Cok Ladi. Saya tinggal di Jala. Saya berumur 9 tahun. Saya ada dua orang adik-beradik. Saya belajar di Sekolah Jala. Hobi saya adalah tidur.
โอเค Terima kasih ขอบคุณนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นักเรียนได้อะไรบ้างคะ ตั้งแต่ครูพี่นิดสอนตัวอย่างตั้งแต่ต้น จนถึงเราทำใบงานจนขั้นสุดท้ายเราได้อะไรบ้างคะ ตอบว่า
Boleh tahu cara memperkenalkan diri.
Ya, bagus sekali. โอเค แล้วคนอื่นล่ะ ได้อะไรบ้างคะวันนี้ เราเรียนการแนะนำตัวเอง
ค่ะ ได้รู้ว่าการแนะนำตัวเองเริ่มด้วยชื่อ ก็ที่อยู่ อายุ ก็ข้อมูลส่วนตัวค่ะ
เก่งมากๆ เลยค่ะ สำหรับวันนี้ครูภูมิใจในตัวนักเรียนมากๆ เลยนะคะ
การแนะนำตัวเป็นสิ่งสำคัญ เพราะจะช่วยให้เราสื่อสารกับคนอื่นได้อย่างมั่นใจ และรู้จักกันมากขึ้น วันนี้นักเรียนได้ฝึกทั้งการฟัง พูด อ่าน และเขียน ครูเห็นทุกคนตั้งใจและกล้าแสดงออกมากขึ้น พร้อมทั้งสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
สำหรับวันนี้ครูขอจบคลาสเพียงเท่านี้ ครูยู ครูฟ้า และครูพี่ดีม ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ประโยคที่มักใช้ผิดในการแนะนำตัวในภาษามลายู Siapa nama kamu?
Saya nama Sawana.
Nama saya Sawana.
Apa umur kamu?
Berapa umur kamu?
Umur saya 13 tahun.
Kamu tinggal di mana?
Saya duduk di wilayah Narathiwat.
Saya tinggal di wilayah Narathiwat.